สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะในบ้านน้อง น้ำมนต์โอมใกล้จะเสร็จแล้วนะนี่ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะคะ FC นะคะ อันนี้ก็คือบ้านน้องน้ำมนต์กับ โอมนะคะ จะมาอยู่ที่นี่เนาะถ้าทำเสร็จน้องก็คงย้ายมาอยู่ที่นี่ เห็นน้องน้ำมนต์บอกว่ากำลังจะขี่มอเตอร์ไซค์ดูทนทางแล้วจะขี่ไปเองเขาบอกนะคะ น้องน้ำมนต์เก่งมากนะคะ FC นะคะ บ้านก็ใกล้จะเสร็จแล้ว ห้องนอนใหญ่ เลยนะคะนี่ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นคอมเนาะ ทำเสร็จแล้วสวยเลยนะคะ FC สวยมาก อันนี้ก็บ้านไทยบ้านนอก บ้านลุงจิมนะคะ โอ้ ลงทุนทำเองเลยเหรอ
ทำเชื่อมเหล็กครับ
ไม่แต่ทำอะไรกงอะไร ทำบ้านให้นิกหรือ
ทำบ้านน้อยครับ
อ๋อทำบ้านให้นิกเหรอ
ครับ
โอ้หรูจังบ้านนิกกี้ โอ้โหบ้านนิกกี้สวยจังเลยนะคะ ขนาดยังไม่เสร็จนะเนี่ย แม่เก่งนะทำได้ทุกอย่าง อันนี้ก็บ้านลุงจิมอันนี้บ้านเมฆอันนี้บ้านเมฆคำใสนะคะ FC โอ้สุดยอดไม่ต้องจ้างช่างเลยทำเองเลยเนาะ
ฝึกไปงั้นแหละ
บ้าน ต่อนู่นต่อนี่ทำกว้างเลย
ฝึกไปเรื่อยๆแหละ
เยี่ยมเชื่อมเหล็กก็เป็น มองมาเห็นแต่ไฟแป๊บแป๊บแป๊บใครทำอะไรเนาะวะ เดี๋ยวจะไปดูอันนี้ก็บ้านแอนแฟมิลี่นะคะนี่ อันนี้ก็บ้านแอนนะคะ บ้านชิดปากแปรนะคะ ตรงกลางก็เป็นบ้านพิระวันสีส้มก็น่าจะเป็นบ้าน สาวมนนะคะ FC นะคะ นี่เป็นบ้านชิดอันนี้เป็นบ้านพิระวันอันนี้เป็นบ้านสาวมนสีสดใสชมพูอองตอง พี่น้องเอ้ยสวยงามมากนะคะนี่ เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านเสือพาไป อันนี้ก็บ้าน แอดชัยนะคะนี่ ดาดฟ้านะคะ หมู่บ้านยูทูบเบอร์นะคะนี่ ตกเย็นมาก็ อันนี้ไล่มันเขาไถแล้วนี่ โอ้ เดี๋ยวเราจะมาดูบ้านเสือพาไปนะคะ FC นะคะ อันนี้ก็บ้านอดิศรนะคะ รู้สึกว่าเขามาขุด แล้วนะคะนี่ ขุดถังแซกแล้ว ขุดเยอะเลย แต่ของเสือพาไปไม่ได้ขุด เพราะว่ามันอะไรนะ มันขุดไม่ได้นะคะ ดินยังไม่ได้ถม ก็เลยไม่ได้ขุดเนาะ ขุดแต่ของอดิศรนะคะนี่ ของอดิศรก็ใกล้แล้วนี่ เหล็กก็มีแล้วนะ หลังคาก็มีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบ้านเสือพาไป เจ้าของบ้านไม่อยู่นะคะ